สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์กับช่องโชคดีมีช่าง Channel นะครับ ก่อนไปรับชมวิดีโอก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ มาในส่วนของวันนี้นะครับ ปัญหาเป็นของเครื่องพ่นยาสามสูบนะครับ ตัวนี้หกหุนนะครับ หรือสามส่วนสี่นิ้วนะครับ อาการของเขาก็คือเวลาสูบเวลาดูดน้ำไปนะสายดูดสายใหญ่เนี่ยครับ มันค่อนข้างจะสั่นเยอะนะครับ แล้วก็ตัวสายสั่นเครื่องก็จะสั่นด้วยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็น้ำออกที่ปลายสายก็จะเหมือนคล้ายๆว่าสะดุดกระตุกกระตุกกระตุกนะครับ เนี่ยครับ แต่ว่าพอผมมาถ่ายวิดีโอ ไปแล้วมันรู้สึกว่ามันสั่นน้อยลงนะครับ เนี่ยตอนแรกที่ที่ก่อนถ่ายอ่ะที่ผมจับก่อนจะจับกล้องมันรู้สึกมันจะสั่นเยอะกว่านี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากตรงไหนนะครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเกิดจากพวกชุดวาล์วครับ อาจจะมีเศษอะไรเข้าไปอุดนะครับ แต่ว่าพอเราเปิดทิ้งไว้นานๆแล้วมันอาจจะหลุดออกไปแล้วนะครับ มันก็เลยทำให้สายไม่สั่นมากนะครับ แต่ก็ยังรู้สึกว่าสั่นอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองไปถอดแล้วก็ดูปัญหาที่แท้จริงกันดีกว่านะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ไปเลยครับ ในส่วนของการถอดก็จะมีน็อตเนี่ยครับสองตัวนะครับ ยึดตัวนี้อยู่สองตัวแล้วก็ข้างหน้าอีกสองตัวนะครับ เราจะถอดน็อตสี่ตัวนะครับ เพื่อที่เราจะไปเช็คพวก ชุดวาล์วนะครับ ชุดวาล์วบนสามหน้าสามอุปกรณ์ก็จะมีกุญแจนะครับตัวนี้เป็นปากลายหรือแหวนก็ได้นะครับ เบอร์สิบสี่นะครับ แต่ผมจะเอาเบอร์สิบสามเผื่อไปด้วยนะครับ เผื่อใช้ผมจำไม่ได้ว่าเบอร์อะไร แต่ว่าจะน่าจะประมาณสิบสาม สิบสี่ แล้วก็ สกุไลปากแบนตัวหนึ่งนะครับ ไปงัดซีลออกนะครับ แค่นี้แหละครับ เครื่องมือที่จะทำนะครับ ไปดูกันเลย อันนี้เราจะทำการถอดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว บังคับวาล์วดูดสามตัวนะครับ เราถอดน็อตเบอร์ ตัวนี้เป็นน็อตเบอร์สิบสี่นะครับ เราทำการถอดออกนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ ถอดออกมาเลยนะครับ ค่อยหมุนออกมานะครับ แล้วก็คลายออกมาได้นะครับ เดี๋ยวถ้าถอดน็อตสองตัวนี้เสร็จนะครับ มันก็จะเจอชุดวาล์วสามตัวนะครับ อยู่ข้างในนี้นะครับ แล้วเราไปตรวจเช็คดูว่ามีอะไรไปอุดตันหรือเปล่านะครับ หรือว่ามีสาเหตุอื่นนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ถอดออกมาได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมอ๋อ ถอดมาก็เจอเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวรัดวาล์วขาดไปแล้วนะครับ นี่แหละครับ สาเหตุที่ทำให้สายเวลาน้ำออกแล้วสะดุดแล้วการดูดเข้า สายดูดมันสั่นนะครับ เพราะบางทีอาจจะมีเศษพวกนี้ครับไปปิดทาง ทางเข้าน้ำนะครับ ทำให้น้ำเข้าไม่สะดวกนะครับ เลยเกิดอาการสะดุดนะครับ และเดี๋ยวผมจะไข ดูข้างบนอีกสามตัวนะครับ เพราะว่า ถ้ามันขาดก็น่าจะมีหลายตัวเหมือนกันนะครับ ที่ขาด เพราะว่าอายุการใช้งานเนี่ยน่าจะพอๆกันนะครับสำหรับยางพวกนี้เพราะมันเป็นชุดเดียวกันนะครับ ถ้าเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนทั้งชุด นะครับเดี๋ยวไขน็อตอีกสองตัวนะครับตัวนี้ก็ไขเบอร์สิบสี่เหมือนกันครับ ค่อยๆไขออกมานะครับสองตัวเบอร์สิบสี่แล้วเดี๋ยวเราจะไปเช็คดูวาล์วด้านบนกันนะครับ ว่ามันมีเศษอะไรไปติดหรือว่ามันขาดเหมือนตัวล่างหรือเปล่านะครับแต่เรารู้แล้วล่ะสาเหตุตอนนี้ก็คือยางนะครับยางรัดวาล์วขาดครับเดี๋ยวผมจะยกออกนะครับยกชุดบนออกนะครับ ก็จะมีวาล์วตัวนี้เป็นวาล์วส่งนะครับอีก สามตัวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเอา เอาจับกล้องให้ดูชัดๆนะครับตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะงัดออกมาเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเรียงดูกันว่ามาตรวจเช็ค มาตรวจเช็คดูนะครับว่ามันมันเสียหายกี่ตัวนะครับมันขาดกี่ตัวแต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนหมดนะครับ ชุดนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวผมงัดออกมาก่อนนะครับ ก็หลังจากที่เรางัดออกมาแล้วนะครับมาเช็คดูนะครับมันก็ขาดเกือบทุกตัวเลยครับเนี่ยครับขาดตรงโคนเลยนะครับเห็นไหมค่อยๆแกะออกมานะครับเนี่ยแต่ละตัวนะครับขาด หมดเลยนะครับ เนี่ยอาการจะขาดคล้ายๆกันหมดเลยครับ เนี่ยครับ สี่ห้าตัวเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนนะครับตัวนี้เป็นปั๊มของตาเพชรนะครับเพราะตาเพชรเนี่ยไอตัวรัดวาล์วเนี่ยมันจะเล็กกว่าของจีนนะครับเราจะเอาของจีนใส่ไม่ได้นะครับตัวนี้มันต้องเป็นของเขาเลยนะครับ เพราะถ้าเอาของจีนใส่อะมันจะใหญ่ไปนะครับตัวรัดวาล์วหรือว่าพวก ยางร่องวีอะไรพวกนี้ครับเดี๋ยวผมจะเอาไปทำความสะอาดกันก่อนนะครับผมจะแกะวาล์วตัวนี้ออกแล้วไปพวก ทำความสะอาดล้างพวกสนิมพวกที่มีไอ้พวกเศษอะไรอยู่ข้างในสปริงครับเช็คสปริงว่าสปริงขาดหรือเปล่านะครับ เพราะถ้าเกิดว่าสปริงตัวดันข้างในขาดนะครับสปริงพวกนี้ขาดมันก็มีส่วนทำให้น้ำไม่แรงได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับตัวนี้ตัวนี้เป็นวาล์วนะครับมันจะเล็กนี่ครับผมเทียบให้ดูนะครับ ตัวนี้คือของแท้อันนี้อันนี้ของแท้คือของตาเพชรนะครับนี่เห็นไหมจะเท่ากันถ้าเกิดเราเอาของจีนมาใส่อะมันจะใหญ่ไปแล้วมันจะลงรูไอ้พวกเสื้อเสื้อปั๊มไม่ได้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมผมล้างทำผมจะเอาไปล้างทำความสะอาดก่อนนะครับตัวนี้มันจะมาเป็นชุดมาเลยนะครับหกตัวนะครับ นี่ครับนี่นะครับ โอเคแกะยางเดิมออกนะครับแล้วเดี๋ยวเอาไปล้างทำความสะอาดพวกเศษ สนิมเศษอะไรที่ติดอยู่ในสปริงนะครับเช็คสปริงเช็คอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูสักตัวหนึ่งนะครับในส่วนของขั้นตอนการประกอบนะครับเนี่ยครับก็เราไม่มีอะไรยุ่งยากครับใส่ใส่สปริงลงไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ฝานะครับใส่ฝาแล้วก็จะมี ถ้วยรองเข้าไปนะครับแล้วก็รัดไปเลยนะครับแค่นี้ครับแล้วก็เราก็ลองเอาอะไรเช็คสปริงดูนะครับว่ามันเด้งดีไหมมันค้างไหมนะครับเนี่ยครับโอเคครับตัวนี้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรา ทำแบบนี้นะครับหกตัวแล้วเดี๋ยวเราเอาไปประกอบกับเครื่องแล้วไปลองกันดูนะครับ อันนี้เราจะใส่ชุดบนก่อนนะครับสามตัวนะครับใส่ตามรูปเลยครับถ้าใส่ผิดนะครับน้ำก็จะไม่ขึ้นนะครับใส่ตามรูปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ครอบเสื้อบนเข้าไปนะครับอย่างนี้ ครอบเข้าไปแล้วก็ยึดน็อตนะครับ
เนื้อเบา
น็อตเบอร์สิบสี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการไขให้แน่นนะครับสองตัวเลยนะครับ ไขเข้าไปนะครับ ไขค่อยๆไล่เข้าไป ไขให้มันแน่นๆไปเลยนะครับสองตัว
โอ้ย
สองตัวนี้นะครับ
โหลโหล
แล้วเราก็จะได้ เราจะมาประกอบกันที่ฝาหน้านะครับ ฝาสูบหน้าอีกสามตัวนะครับ ตัวนี้เป็นชุดวาล์วที่เราจะใส่เป็น ตัวนี้จะเป็นตัวดูด ดูดเข้าไปในตัวปั๊มนะครับ เนี่ยครับ ใส่ไปสามตัวนะครับ ใส่ในลักษณะตามรูปภาพไปเลยนะครับ ถ้าใส่กลับด้านน้ำก็ไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ ใส่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปประกอบเข้ากับตัวปั๊มนะครับ ตัวนี้ครับสวมเข้าไปเลยครับ แล้วก็ไขน็อต สองตัวนะครับ ตัวนี้ไขน็อตสองตัวเบอร์ หน้าน็อตน่าจะเบอร์สิบสี่นะครับ ใช้ประแจไขเข้าไปนะครับ สายตัวนี้ก็มีความสำคัญนะครับ สายดูดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราหมุนไม่แน่นหรือว่าไอตัวโอลิงอะที่อยู่ข้างในขาดหรือว่าไม่มีนะครับ มันก็มีส่วนทำให้น้ำไม่ขึ้นได้นะครับ ปกตินะครับ ถ้าเครื่อง เครื่องปั๊มทำงานปกตินะครับ ก็เช็คพวกสายพวกโอลิงด้วยนะครับ ตัวนี้บางคนก็ อาจจะมีสาเหตุมาจากตรงนี้นะครับ ที่น้ำไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยครับ หลังจากเราประกอบเสร็จนะครับ เช็คสายต่อสายอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเสียบปลั๊กแล้วก็ทดลองดูนะครับ ว่าน้ำมันจะขึ้นดีไหมสายมันจะสั่นเครื่องจะนิ่งขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมเสียบปลั๊กเสร็จเรียบร้อยนะครับเห็นไหมนิ่งขึ้นเยอะเลยนะครับ ครับ เครื่องทำงานนะครับ แต่สายไม่สั่นเลยนะครับ เครื่องก็ไม่สั่นนะครับ นี่ครับ แล้วเดี๋ยวไปดูน้ำปลายสายนะครับ ตัวนี้ ไปดูน้ำที่ปลายสายกันครับ ครับ ตัวนี้เครื่องทำงานนิ่งนะครับ ปัดสายให้ดูเลยนะครับ ว่าไม่มีอาการสั่นเหมือนช่วงแรกที่ที่เราทำการถ่ายคลิปวิดีโออยู่นะ โอเคนะครับ ในส่วนของปัญหาวันนี้นะครับ ปัญหาที่ทำให้สายสั่นเครื่องสั่น แล้วก็ปลายสายน้ำพ่นออกไปสะดุดสะดุดนะครับ ก็คือตัวชุดวาล์วขาดนะครับ ยางรัดวาล์วนะครับ แล้วบางทีนี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่ง อีกสาเหตุหนึ่งอาจจะมีพวกเศษตะกอนอะไรอย่างเงี้ยไปอุดนะครับ ถ้าเกิดใครเจอปัญหานี้ก็ลองแก้ไขกันดูนะครับผม ดีนะครับ วันนี้ทำคลิปเกี่ยวกับเครื่องพ่นยานะครับ สามสูบนะครับ แล้วผมก็มีอุปกรณ์ที่ซื้อมาค่อนข้างจะนานแล้วนะครับ ไม่มีโอกาสได้ลงขายสักทีนะครับ วันนี้เลยเอามาเสนอกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกวนน้ำยานะครับ ใน ในถังนะครับ พวกนี้จะช่วยในการผสมยากับน้ำให้เข้ากันดีขึ้นนะครับ ไม่เวลาอย่างเราพ่นยาน้ำก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นยาผงเนี่ยมันก็จะเป็นตะกอนอะไรพวกนี้ครับ ไอ้ตัวนี้จะช่วยในการตีนะครับ ให้แบบน้ำกับยาเนี่ยเข้ากันได้ดีขึ้นนะครับ เวลาเราพ่นออกไปอ่ะ มันก็จะมีส่วนผสมที่แบบว่า ออกไปได้นะครับ ก็กวนกวนน้ำแบบผสมนะครับ เดี๋ยวผมจะลงราคาไว้ให้แล้วเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสินค้านะครับที่เรานำเสนอนะครับ ตัวนี้จะไม่บวกสายนะครับ ราคานะครับจะตามนี้นะครับ สามร้อย สามร้อยหกสิบห้า ก็จะเป็นมีรูน้ำดูดให้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดใหญ่เลยนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ในส่วนของราคานี้ก็จะบวกสายเข้าไปนะครับ เป็นสาย ห้า เมตรนะครับ คือสามารถเอาไปต่อใช้งานได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ราคาตามนี้เลยนะครับ แต่ละชุดนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยดีกว่าครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับ หนึ่งสายนะครับ จะต้องต่อจากหัวก๊อกพ่นยามานะครับ ไม่ได้ต่อที่หัวดูดนะครับ ตัวนี้จะต่อจากก๊อกมาหนึ่งก๊อกนะครับ แล้วเราก็จะทำการมาต่อที่ตัวหัวกวนนะครับ สายนะครับเนี่ยครับ ถ้าเกิดลูกค้าซื้อสายจากเราไปนะครับ เราก็จะย้ำให้นะครับ หัวสายแบบนี้เลยครับ สามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ ค่อยๆหมุนเข้าไปนะครับ เราก็จะหมุนตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ไอตัวหัวฉีดก็จะเป็นทองเหลืองนะครับ หมุนเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องดูกันนะครับ ติดเครื่องแล้วก็หัวฉีดเดี๋ยวมันจะฉีดน้ำให้ใบพัดนะครับ ใบพัดก็จะเกิดการหมุนนะครับ พอหมุนแล้วก็น้ำมันก็จะวนนะครับ ถ้าเป็นสารเคมีหรืออะไรพวกนี้มันก็จะทำให้เวลากวนแล้วมันตีเข้ากันนะครับนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปครับ ตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะครับ จะมีสายดูดสายดูดน้ำต่อให้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าจะแยกก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าจะใช้สายเดียวก็สามารถต่อสายน้ำดูดลงตรงรูที่ผมชี้ให้เมื่อกี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เราก็ไขเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราไขเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับว่าความแรงของตัวใหญ่นี่มันจะประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าปัญหาที่ท่านเจอก็คือเปลี่ยนซีล ไม่ใช่เปลี่ยนซีลก็เปลี่ยนยางรัดวาล์วนะครับ แล้วก็ปัญหาในการผสมยานะครับ ถ้ายาไม่เข้ากันนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าสนใจก็อะไรหรือว่า สินค้าตัวไหนก็ติดต่อเรามาได้เลยนะครับ ในส่วนของวันนี้ก็คงต้องลากันไปเท่านี้นะครับ แต่ว่าก่อนไปก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ โชคดีมีช่าง Channel ครับ สนใจอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ สอบถามได้ครับผม สวัสดีครับผม